นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธัง ธัมมัง สังฆังนะมัสสามิ วันที่ 29 มีนาคม 2566 และเป็นวันที่สองของการปฏิบัติ ธรรมะ ออนไลน์ใน ปีนี้ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เราก็ได้พูดถึงเรื่องของการเจริญสติ ทำสมาธิให้ตั้งมั่นโดยมีศีลเป็นพื้นฐาน มีทานเป็นเครื่องสนับสนุน ในการเดินทาง สู่พระนิพพาน เมื่อเราตั้งความหวังเราไว้ที่สูงสุด การพัฒนาจิต สู่นิพพานก็จิตที่ว่างหรือบริสุทธิ์ มาถึงที่ว่างและบริสุทธิ์แล้วก็ไม่มี การยึดถืออะไรทั้งนั้น ไม่มีผู้ที่มีความบริสุทธิ์หรือผู้ที่เข้าสู่ความบริสุทธิ์ไม่มี นะเป็นธรรมะ ล้วนๆล่ะ เนี่ยมนุษย์เรานี้สามารถที่จะพัฒนาไปสูงสุด จิตบริสุทธิ์ถึงนิพพานได้ แต่ก่อนจะถึงพระนิพพานนั้นแหละเราก็ ต้องพยายามก่อน เช่นเราเป็นผู้ที่ยังไม่มีเรื่องของความเสียสละของทาน ก็ฝึกการให้ทาน ทั้งภายนอกและก็ภายใน ภายนอกก็เป็นวัตถุทานที่เราพอทำได้ ตามกำลังไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่น ที่เราได้ทำกันมาเป็นประจำกันอยู่แล้วนะ การเสียสละ บางคนก็ทำได้มากได้น้อยตามกำลัง ศรัทธาตามกำลังทรัพย์ แต่ผู้มีศรัทธาแล้วเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าถ้าเรามีทรัพย์ เราก็จะทำให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ เพราะอย่างไรชีวิตเราก็ไม่ได้อยู่นาน บุคคลที่ฉลาด ก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายในเป็นอริยทรัพย์ ทรัพย์อันประเสริฐไม่มีอะไรทำลายได้ที่จะติดตาม ดวงจิตดวงใจของเราไปข้างหน้า เราจะได้มีความสมบูรณ์บริบูรณ์นั่นเอง และยิ่งทรัพย์ขึ้นไปคืออริยทรัพย์ที่สำคัญก็คือศีล เราได้สมาทานกันแต่เมื่อวานแล้วศีลห้า ศีลแปด แล้วก็ศีล10ศีลนี้ก็เป็นการควบคุม รักษากายวาจาของเราให้มันสงบนิ่ง เราอยากจะมีอารมณ์ มีความปรุงแต่งที่ใจ ยังมีตัวตนที่เกิดขึ้นที่ใจ แต่เราจะทำอะไรทางกายและวาจาเราก็ควบคุมไว้ แล้วเราก็ควบคุมได้ดีขึ้น ในเบื้องต้นก็ยังไม่ได้ ต่อมาก็ค่อยๆดีขึ้นมา นี่คือศีล นะนี่คือศีล สำคัญมาก เพราะสตินี้บางครั้งเราก็มีสติที่ดี สมาธิบางครั้งเราก็มีตั้งสมาธิที่ตั้งมั่น กายเบาจิตเบา หรือกายของเรามันหนักมันแน่น จุดใดจุดหนึ่งเช่นคางกระหม่อมหน้าผากปลายจมูก หรือตรง ใต้ลำคอมาหรือตรงเหนือสะดือมันก็ตามจิตรวมแน่น ร่างกายมันเหมือนกับเป็นก้อนหินก้อน เป็นก้อนเหล็กเลยนั่งแล้วแน่นหมด เป็นความรู้สึก นะที่จิต ออกจากสมาธิมาแล้ว จิตมีกำลัง จะรับรู้อารมณ์อะไรมาก็ไม่หวั่นไหว นั่นมีความมั่นคงแน่นไม่เบา แล้วก็เอาความสงบนี้ละมาเรียนรู้ละ เพราะจิตตอนที่สงบช่วงนี้คือจิตที่สะอาด จิตที่สะอาดละ เหมือนน้ำที่เรา มันมีสีต่างๆปนอยู่แล้วก็น้ำนั้นก็มีโคลนมีตม เรามากรองดีๆก็เป็นน้ำที่ใสสะอาดละ ไม่มีสีทั้งหลาย น้ำในหนองในบึงถ้ามันสะอาดดี สิ่งที่มันขุ่นมัวมันตกตะกอนลงไป น้ำก็ใสเราก็มองเห็นก้นบ่อก้นน้องก้นคลองบึงได้ เห็นอารมณ์ได้ เห็นความเกิดดับ ของความคิด นึกปรุงแต่งได้ไม่ใช่เรา จะหยิบยกร่างกายนี้ขึ้นมาพิจารณา ก็เห็นมันสักแต่ว่ากายได้ ร่างกายที่มันสวยมันงามก็เห็นว่ามันไม่งาม ร่างกายที่มันมีสำคัญผิดเพราะเที่ยงเป็นเรา เป็นก้อนที่มีความสุขก็จะมองเห็นชัดว่ามันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย แล้วก็จะเห็นชัดเจนได้ ถึงความไม่มีตัวตน สักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขานี่เป็นการพัฒนา จิตของเราขึ้นมาทีระดับตั้งแต่ปุถุชน มีแต่ตัวตนอย่างเดียวทำอะไรก็เพื่อตัวเราของเราเลย ไม่คำนึง อย่างอื่นเลยเบียดเบียนตนเอง เบียดเบียนคนอื่น ที่มันวุ่นวายกันเพราะตรงนี้ นี่ผู้ที่มีศีลก็ ยังมีตัวตนอยู่แต่ตัวตนก็ดีขึ้นมาแล้ว ตัวตนอยู่ใน มีความมีศีลธรรม ถ้าโลกาซึ่งคนมีศีลธรรมแล้วโลกนี้ก็อยู่ไม่ได้หรอก โลกาจะพินาศขึ้นมาได้ มีโทสะก็จะทำร้ายกันทำลายล้างกัน โลกนี้ก็อยู่ได้ยากละ ทั้งคนทั้งสัตว์ สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็จะอยู่ยาก แต่ว่าถ้ามนุษย์เรามีศีล ก็เกิดความสงบร่มเย็นตั้งแต่ว่าในครอบครัว ที่บ้านที่ทำงาน ในประเทศชาติ และทั้งโลกนี่แหละ คนมีศีลนี่จึงหายากมาก ทีเดียว นี่เป็นการพัฒนาขึ้นมาจากปุถุชนก็เป็นกัลยาณชน จากกัลยาณชนแล้ว ก็ต้องพัฒนากันต่ออีก ในเรื่องของการเจริญสติสมาธินี่แหละ โดยเรารู้จักและเราควบคุมกายวาจาได้ ในบางครั้งก็มีความโกรธความพยาบาท เราก็พยายามให้อภัย เราก็ฟังในพระสูตรว่าพระโสดาบัน ยังมีความโกรธอยู่ความไม่ชอบใจอยู่นะ แต่ว่าความโกรธของท่านก็ไม่เหมือนของเราใช่ไหม มีความรู้สึกไม่ชอบใจ ขัดข้องใจ แต่ไม่ปรุงแต่งไปพยาบาทปองร้าย เบียดเบียนไม่เอา เพราะเห็นว่าความดำริที่ปองร้ายเบียดเบียนมันเป็นตัวตนที่ไม่ดี ทั้งจะไม่ชอบใจอยู่ก็รู้ว่านี่เป็นธรรมดา เราเกิดอุปทานแล้วเกิดตัวเราแล้ว ก็พิจารณา ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นน่ะ นี่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่ในบางครั้งสมาธิมันก็ยังน้อยอยู่นี่ สติก็รู้อยู่แต่สมาธิไม่ตั้งมั่นเราก็อดทน อดทนไว้ก่อน ถือว่าอันนี้เป็นธรรมดา เป็นตัวตนเกิดขึ้นเราจะพยายามพัฒนาไปสู่ความเป็นอริยชน อริยชน คือชนที่มีจิตใจงดงาม ประเสริฐ ประเสริฐเพราะว่า ไม่ทำตามความรู้สึก ของใจที่ไม่ดี พยายามสร้างความดีสร้างบุญสร้างกุศลนั่นเอง อย่างพวกเราเนี่ยแหละมีความตั้งใจมาปฏิบัติ มาเข้า กรรมฐานในรีทรีตอย่างเงี้ย หายาก เห็นโทษเห็นภัยของความวุ่นวายของความคิดปรุงแต่ง ในใจของเราเนี่ย ไม่จบไม่สิ้น ตั้งแต่เราตื่นขึ้นมาจนเราหลับไป ก็ยังฝันต่อไปอีก แต่ก็เป็นการพักผ่อนของกาย พักผ่อนใจในระดับหนึ่งนะ แต่การพักผ่อนที่ดีที่สุดคือการทำสมาธิ สติให้ตั้งมั่นเอาไว้ในอารมณ์เดียว อย่างเรารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกใจเข้าพุทหายใจออกโธนี่ก็ตาม เราก็พยายามฝึกพยายามฝึกทุกวัน เราจะเริญเมตตาภาวนาซะก่อนก็ได้นะ แต่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายให้ตัวเรามีความสุข ไม่มีทุกข์ เรามีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองเราเราก็ไม่กลัวในการปฏิบัติ ไม่ต้องกลัวตายไม่ต้องกลัวบ้า มันไม่บ้าไม่เป็นประสาทเราถ้าปฏิบัติที่มันถูกต้องนะ บางทีนักปฏิบัติไปแล้วปฏิบัติเราบางจะเป็นบ้านะ เป็นวิปลาสนะ อันนั้นคนจะเป็นอยู่แล้วแล้วมาปฏิบัติมันก็เป็นแน่นอน เราก็ต้องดู จิตของเรา คนที่มันเคร่งเครียดมากเกินไปไม่ได้ให้พอดีพอดี แล้วสิ่งนี้จึงต้องอดทนไปนะ ในเบื้องต้นจนเรามีสมาธิ จิตสงบได้ดีนั่นแหละ เราก็จะมองเห็นสภาวะธรรมหรอกสิ่งที่เป็นสมมุติวิมุตตินะ เราจะมองเห็นนะทุกอย่าง ที่เรารู้จักจำได้ไม่รู้เนี่ยเป็นสมมุติทั้งนั้นเลย กายก้อนนี้ของวัตถุสิ่งของมีชื่อเรียกต่างๆแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่มีชื่อนั้นไม่มี สมมติกันเรียกขึ้นมา แล้วผู้ที่ปฏิบัติบางทีก็มาพิจารณา เราเรียกว่าเป็ดเราเรียกว่าไก่ นกหรือหนู เราก็สมมติกันเรียกมา แต่เมื่อเราเป็นเด็กเราเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆรูปร่างแบบนี้คือมันเป็ดจริงๆมันเป็นไก่นะ นกก็เป็นอย่างนี้บินได้หนูนี่บินไม่ได้ เราก็เลย เข้าใจอย่างนั้น แต่มาวันหนึ่งแล้วจิตสงบเข้ามา จิตมัน เกิดความว่างขึ้นมา มองเห็นสิ่งที่เป็นสมมติ มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วเห็นวิมุตติแล้วเห็นความจริงเข้ามาแล้ว เราก็เห็นธรรมเลยเนี่ย เห็นธรรมชาติเห็นธรรมใช่ไหม เห็นตัวเรา ไม่ใช่เราเห็นตัวตนที่แท้จริงเมื่อก่อนเรามีตัวตนเราก็คำสำคัญว่ามีตัวตนนะอันนี้เราหลงไป หลงยึดเอาตัวตนไปรูปนามเป็นเรา จิตมันหลงไปแล้ว แต่ถ้า มีปัญญาก็มองเห็นทั้งรูปทั้งนามมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เครื่องใช้ไม้สอยทั้งหลายมันก็เป็นสมมติ อย่างโทรศัพท์ภาษาไทยก็เรียกโทรศัพท์ เทระโฟนใช่ไหม หรือโฟน มันก็เป็น ความหมายที่สมมติเรียกเครื่องมือสื่อสารนั่นแหละ ผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้ใหญ่ เป็ดไก่มันสมมตินะ แล้วก็มีเพศขึ้นมา ถ้าจิตเราสงบขึ้นมาดีๆ เป็นหนึ่งนิ่งนะเราจะรู้สึกเราไม่ใช่ผู้หญิงนะ เราไม่ใช่ผู้ชายเราไม่ใช่เป็นพระเป็นอะไรเลยจิตดวงเดียวสงบนิ่ง สิ่งข้างนอกเป็นสมมติทั้งนั้นเลย นี่ แล้วก็มาพิจารณาก็เห็นเป็นความว่างก็เห็นสรรพสิ่งเป็นอย่างนี้ เห็นธรรม ปิติเกิดความสุขเกิดขึ้นมาอย่างชนิดที่หาอะไรเปรียบไม่ได้ รสของพระธรรมชนะซึ่งกันรสทั้งปวง เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเรา มีบุญมหาศาลมากนะ เกิดมาในชาตินี้มีบุญมากนะไม่ใช่น้อยๆนะ มาเจอกับพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจอหนทางของศีลสมาธิปัญญา ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสวงหา นับภพนับชาติไม่ถ้วน ที่เป็นญาณที่จะนำใจของเราพ้นจากความทุกข์น้อยใหญ่ได้ ถ้าเรายังไม่รู้ธรรมเห็นธรรมเราจะเวียนว่ายตายเกิดไปอีกยาวนาน แล้วจิตเนี่ยไปชาติไหนก็มีตัวเรามีของเรา แล้วมันก็ต้องจากไป ถ้าเป็นตัวเราของเราในภพมนุษย์ก็ยังดีหน่อย ถ้าเป็นตัวเราของเราในภพที่มันต่ำกว่ามนุษย์ทุกข์ทรมาน ทุกข์ทรมาน เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์ทรงสอนเอาไว้แล้ว ถึง การปฏิบัติศีลสมาธิปัญญา บารมีเก่าเราก็ทำมาไหมบารมีเก่าเราทำมาแล้ว นะ บารมีเก่าทำมาแล้วตอนนี้ชาตินี้มันก็มาสืบต่อบารมีเก่ามา เราก็มาสร้างบารมีเพิ่มขึ้นมาใหม่อีก สืบสานงานภาวนา ต่อจากชาติที่แล้ว แล้วก็พยายามที่จะมาพัฒนา จิตของเรา ให้มันดีขึ้นมันใหม่ขึ้นกว่าเดิมอีก ให้มันดีขึ้นใหม่ขึ้นกว่าเดิม เมื่อเป็นอย่างนี้เราถึงจะมีเป็นคนมีบุญวาสนาบารมี ก็เพียรก็พยายาม กาย ใจ มีสติดูกายดูใจ การเคลื่อนไหวไปมาตามมามีสติให้มาก นั่งนานๆเดินนานๆ พยายามมีสติ สมาธิตั้งมั่นได้ดีสิ่งที่มันกางกั้นนิวรณ์มันถอยห่างไปใจมันจะใส นั่นแหละเราจะเห็นชัดขึ้นมาเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นให้พยายาม เห็นไหมเพียรพยายาม ศรัทธาเรามีแล้วเนี่ย มุ่งมั่นศรัทธามีละเพียรพยายาม ชาตินี้เราต้องได้ เราต้องได้ตั้งใจ เจริญสติมั่นคงในแนวทางปฏิบัติไม่หวั่นไหวแล้ว วันหนึ่งละศรัทธาที่เรามีอยู่มันศรัทธาความเชื่อ เราจะตั้งมั่นนะศรัทธานี่นะอย่าตั้งมั่นเลยนะ เป็นอัศจรรย์ นักปฏิบัติในเบื้องต้นก็ล้มลุกคลุกคลานเป็นธรรมดานั่นแหละ อย่างนั้นไม่ใช่ว่าเราจะต้องปฏิบัติมันนิ่งๆหรอกเราทำการงาน เราทำครัวทำอาหารอยู่ร้านค้า ต่างๆเรามีเวลาแล้วก็ภาวนาไปในตัว ยังไม่มีใครมาซื้อมาขายแล้วก็ภาวนาไป แล้วในช่วงที่เรา ต้องใช้ความคิดเราก็ใช้เมื่อเราหยุดแล้วพยายามวางไม่จิตฟุ้งซ่านมากไป รวบรวมเข้ามาให้สงบ สมาธิให้ตั้งมั่นให้ได้ ไม่เกินวิสัยไม่เกินความเพียรพยายามของเรา เราเป็นสาวกบารมีไม่ต้องทำมากถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงบอกทางแล้วเราเดินตามทางของท่านไป นะเราก็จะได้ เห็นธรรมะอย่างแน่นอน ให้ตั้งใจมุ่งมั่น ให้จิตของเราที่มันใสสะอาดนี่แหละ เกิดขึ้นมาให้ได้ด้วยความภาคเพียร แล้วก็มาพิจารณารูปนามเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่ในบางครั้งมีเวทนาทำไงอดทนบ้าง ในบางครั้ง ถ้ามีสมาธิสติดีๆก็พิจารณาเวทนาขึ้นมาบ้างนะ มันเจ็บมันปวด มันเป็นผื่นมันเป็นคัน เส้นมันตึงมันเป็นเวทนาทั้งนั้นเลยมันหิวกระหาย ให้พิจารณาว่ากายก้อนนี้มันเป็นก้อนทุกข์อย่างนี้ เอาจิตของเราแยกออกมาจากเวทนานั้น เห็นเวทนาสักแต่ว่าเวทนาในบางครั้งก็พยายามฝึกบ้าง เพราะในชีวิตของเราจะต้องเจอเวทนาที่เกิดขึ้นกับร่างกายและก็ใจ แล้วก็ให้ตั้งใจทุกๆท่านเจริญพร